สวัสดีค่ะพบกับเซลต้าอีกแล้วนะคะอันนี้จะมาอัปเดตรถเข้าใหม่ค่ะ ตัวนี้นะคะ NISSAN ALMERA ค่ะลูกค้า ราคาโหสามแสนหกหมื่นเก้าพันบาทลูกค้ารายได้หมื่นห้านะคะ ซื้อคนเดียวได้เลยนะคะ สีแดงค่ะลูกค้า นี่เพิ่งเข้าใหม่สดๆร้อนๆเลยค่ะเลยมาอัปเดตให้ลูกค้ากันเนาะ แม็กเดิมสีเดิมจากศูนย์เลยนะคะ ไฟนะคะตัดไฟใหม่มากสวยมากค่ะลูกค้า รถเงาแวบเลยค่ะมีไฟ daylight ด้วยเนาะ ป้ายทะเบียนเป็นอุดรนะคะเดี๋ยวเราเปลี่ยนเป็นป้ายทะเบียนกรุงเทพให้นะคะ ลูกค้า สีสันนะคะ กระจกมองข้างมีไฟเลี้ยวที่กระจกด้านข้างค่ะ ที่จับประตูโครเมียมค่ะ สีแดง ตัวนี้แต่งสเกิร์ตให้แล้วเรียบร้อย สวยมากค่ะนะคะ ใครจะเข้ามาชมรถนะคะ ก็สามารถเข้ามาได้เลยนะคะ ลูกค้า ที่ปฏิพัทธ์ออโต้นะคะ ร้านอยู่กรุงเทพหนองจอกนะคะ รับโปรโมชั่นดีๆด้วยนะคะ ลูกค้า ลูกค้าประวัติดีฟรีดาวน์ใช้เงินออกรถ หกพัน บาทนะคะ ลูกค้านี่น้ำมันเต็มถังให้ด้วยนะคะ รายละเอียดต่างๆนะคะ สามารถขอเพิ่มเติมได้นะคะ ที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด เจ็ด ห้า หนึ่ง เจ็ด เก้า หก ห้า หก ค่ะ สามารถ add ไลน์เซลต้าได้เลยค่ะ นี่นะคะ ภายในจะเป็นเบาะผ้านี่ค่ะเดิมๆเลยลูกค้าสวยมาก นี่ รายละเอียดรถนะคะเนาะ นี่ค่ะ ตัวนี้นะคะอย่างที่บอก ที่ร้านส่วนใหญ่ก็จะเป็นเดิมๆค่ะ ทำความสะอาดแล้วเรียบร้อย สวยมากลูกค้า ประวัติรถไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมค่ะ มีการรับประกันเครื่องเกียร์ให้ลูกค้า หก เดือนหรือ หนึ่งหมื่น โลค่ะ อย่างใดอย่างหนึ่งเนาะแล้วก็มีบริการฉุกเฉินให้ลูกค้าด้วยค่ะ ลูกค้า ต่างจังหวัดเรามีบริการไฟแนนซ์ให้ฟรีนะคะ ลูกค้าปรึกษาสอบถามเอกสาร เอกจากรายได้หรือปรึกษานะคะ เกี่ยวกับอาชีพในการออกรถนะคะ สามารถ add ไลน์เซลต้าได้ที่ ศูนย์ แปด เจ็ด ห้า หนึ่ง เจ็ด เก้า หก ห้า หก ค่ะ หรือลูกค้าท่านใดจะเข้ามาชมรถนะคะ ที่ปฏิพัทธ์ออโต้นะคะ ร้านอยู่กรุงเทพหนองจอกค่ะ เปิดทำการทุกวันตั้งแต่ เก้าโมงเช้าถึง หกโมงเย็นค่ะ นะคะ มาดูได้เลยนะคะ ร้านอยู่กรุงเทพเลย ต่างจังหวัดเรามีบริการไฟแนนซ์ให้ฟรีค่ะ รถไม่สวยไม่ต้องรับนะคะ อันนี้การันตีได้เลยค่ะ จองแค่ หนึ่งพัน บาทเท่านั้นนะคะ ลูกค้า ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามคลิปด้วยนะคะสำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ